โอเคด้วยนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับชมคลิปนี้กันนะครับ วันนี้ <coughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานเลย เพื่อนมันก็บอกมึงไม่ทำคลิปเลยนะครับ ก็จะมาทำนะ วันนี้ผมจะมาสอน จบภารกิจ GTA san นะ จบกันเลย ทำได้จริงนะ แต่ผมไม่เข้าเกมมานานนะ ผมบอกเลยมันได้จริงนะ ไม่เชื่อเหรอ ขั้นแรกเลยให้คุณเข้าไปที่ SD card ของคุณ แล้วก็ดาวน์โหลดนะฮะ นี่ คุณก็แตกไฟล์ตัวนี้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ คุณก็กดแตกไฟล์นะฮะ ก็กดตกลงนะ นี่ พอได้ปุ๊บก็จะได้ตัวแฟ้มนี้นะครับ แฟ้มนี้ ให้คุณกดเข้าไป มันจะมี 6 ไฟล์ ก็ให้คุณกดติ๊กติ๊กให้หมดเลยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ตัด ก็ออก ไปที่ Android เฮ้ย ไม่ใช่ Android นะครับ น้องต้า น้องตาต้า คำ Rockstar Game ไฟล์ นี่ วางไปเลยแต่ผมวางไปแล้ว ผมก็จะเขียนทับ เห็นไหม ได้จริงนะครับ เสาร์อาทิตย์ผมอาจจะแคส GTA ก็ได้นะครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็กินแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ